เดี๋ยวรอก่อนลูก เดี๋ยวรอ รอแม่เอามาก่อน รอแม่เอาแก้วรอแม่ก่อนอะไรคะ พ่อถ่ายคลิปนางอยู่นะ ดูที่ปากอะไรนะ ปาก เออดูนี่มุมปากเป็นอะไรทำไมมันเป็นคราบอะไร
ข้าวตอนหนูกินข้าว
ขาบนมอ่ะ
เออขาวขาว
หนูไม่ได้กินมะพร้าว หนูกินแต่นมจืด
ไอติม
เนี่ย
ขาบน้ำลายสอ
มันเป็นข้าวช็อกโกแลตหนูกินช็อกโกแลตน่ะ กินเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นจ้ะ
เดินเล่นไหน
มัน ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
หนูจะกินอะไร
กินเฟรนช์ฟราย
กินแต่เฟรนช์ฟรายนั่นเหรอ มันอร่อยตรงไหนเฟรนช์ฟราย
เออ
กินไก่ด้วย
บ่แม่นมันเค็มมันเค็มรสจัดพอดี
โอ้
มันนิ่มๆมันนิ่มๆ
ไม่เห็น ไม่เห็นอร่อยเลย
ไม่ชอบ
ก็พอกินไข่เผาไปแล้วเนาะสามลูกมันก็รู้สึกว่ามันบ่อร่อย
อืม อืม กินตั้งหลายทีแล้วไม่เห็นอร่อยสักที
C A
เราอยู่ร้านอะไรตอนนี้
K F
kfc
ทำไมไม่ ใช่
C A K F K C
เออ หนูถอดเกิบพ่อหนูถอดเกิบได้ไหมอ่ะ
กิน กิน ถอดก็ถอดเลยลูกกินเสร็จแล้วต้องทำงานนะ ต้องไปขายของที่ร้านนะ
ไม่ทำงาน
ต้องไปทำงานนะ เมื่อวานก็ไม่ได้เปิดร้านเลย
เลยไม่ได้เปิดร้านตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
เราทำไม เมื่อวานพ่อไปนานเหรอคะหนูไม่เห็นรถซาเล้งเลย
ก็ไปตอนเช้าไง ก็ไปตอนเช้า
หนูไปด้วย
เออ
อ้าวยังทำไมไม่ดู
เมื่อไหร่แม่จะเสร็จอ่ะ